พบกับใบเฟิร์นรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบเฟิร์นจะพามาพบกับนี่ค่ะ แผงกล้องโซลาร์เซลล์นะคะ ของยี่ห้อ IAPD ของเรานะคะ ขนาด 60 วัตต์ 60 แอมป์นะคะ ซึ่งในกล่องนะคะจะประกอบด้วยนะคะ นี่ค่ะแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 60 วัตต์นะคะ 2 แผงนะคะ และตัวนี้นะคะ แท่นเหล็กนะคะ ลูกค้าขาเป็นขาสำหรับยึดล็อกนะคะ และตัวนี้นะคะแบตนะคะขนาด 60 แอมป์นะคะ ซึ่งตัวแบตนะคะของเรานะคะ ลูกค้าสามารถดูระยะได้นะคะ ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เฟิร์นจะเปิดให้ดูมีปุ่มเปิดปิดมาให้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเฟิร์นได้ชาร์จแบตคร่าวๆไว้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเปอร์เซ็นต์แบตนะคะ จะอยู่ประมาณ 75 นะคะ ลูกค้าค่ะ จะบอกว่าเราของแถมเราแน่นมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูวิธีการติดตั้งนะคะ ติดตั้งง่าย ๆ มากเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการติดตั้งนะคะ ลูกค้าค่ะจะบอกว่าติดตั้งง่าย ๆ มาก ๆ เลยนะคะ จะบอกว่าของเรานะคะ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะ มีทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะคะ ลูกค้าค่ะ ขนาดที่ 1 นะคะ 30 วัตต์ 30 แอมป์ค่ะ ลูกค้าค่ะ ขนาดที่ 2 60 วัตต์ 30 แอมป์ค่ะ และขนาดที่ 3 60 วัตต์ 45 แอมป์และก็ขนาดนี้ค่ะ ขนาดสุดท้ายนะคะ 60 วัตต์ 60 แอมป์ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถนะคะติดตั้งกับกล้องวงจรปิดหรือ adapt ใช้กับไฟที่เป็น DC อย่างอื่นได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะแบต 60 แอมป์ของเรานะคะ อยู่ได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพามาดูค่ะ ว่าประกอบเสร็จแล้วเราจะติดตั้งยังไงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายที่เฟิร์นแจ้งไว้ล่วงหน้านะคะ ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเป็นสายอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเข้าง่ายๆมากนะคะ ลูกค้านี่นะคะ จะมีแง่งอยู่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมีเขี้ยวรองรับกันนะคะ ลูกค้าแค่เสียบเข้าไป อันนี้เราติดตั้งให้ดูคร่าวๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็หมุนอันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ หมุนอันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อล็อก สายนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเราก็เสียบเข้ากับอีกหัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูที่แบตของเรานะคะ ว่าเราเสียบไปแล้วแบตจะขึ้นแบบไหนนะคะ อันนี้ เปิดให้ดูนะคะ ปั๊บ นี่นะคะ เราก็จะกดเปิด ปึ้ง นี่นะคะ ตัวแบตของเรานะคะ เวลาเราเสียบปุ๊บติดตั้งนะคะ แบตมันก็จะขึ้นให้ดูเลยนะคะ ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเอาไป adapt ใช้นะคะ กับกล้องวงจรปิดหรือที่เป็นตัว DC หรือว่า ตัวที่เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ นี่นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการติดตั้งนะคะสำหรับแผงโซลาร์เซลล์กล้องวงจรปิดยี่ห้อ RAPD นะคะ ตัวนี้นะคะ 60 วัตต์ 60 แอมป์นะคะ แอบบอกนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ทักทางเพจหรือโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ใบเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ